สวัสดีค่ะพี่ๆนะคะอยู่กับนก Lady Car 168 นะคะวันนี้นกเอารถ 4 ประตู Prerunner นะมาทำรีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกันทีละจุดเลยนะคะเอามาให้พี่ชมกันได้ทั้งหมด 2 คันด้วยกันนะคะวันนี้เดี๋ยวคันแรกนะคะเราไปดูกันก่อนเลยค่ะนะในรุ่นที่เป็นตัวรองท็อปนะคะเป็นตัวมิดนั่นเองนะคะตัวโฉมนี้เลยนะไฟหน้าจะเป็นตัว LED พร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะคะแบบนี้ค่ะพี่ๆอันนี้เป็นปีโฉมปี 2020 นะเลขไมล์คันนี้ 75,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะคุณพี่ถ้าพี่ๆอยากได้ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะต้องซื้อคันนี้เลยเป็นรุ่นปี 2020 นะคะตัวกระจังหน้าค่ะเป็นหน้ายักษ์แบบนี้นะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะมาพร้อมโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะมีมาให้แล้วนะคะพี่ๆนะใครสนใจคันนี้นะเครื่องยนต์ 2.4 ตัวมิดนะเป็นตัวรองท็อปค่ะเกียร์ออโต้นะคะไมล์ 75,000 กิโลราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะพี่ๆฟรีดาวน์ได้เลยค่ะผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทถึง 10,000 นะใครสนใจติดต่อมาได้ค่ะฟรีดาวน์ได้เลยนะมาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะคะพี่ๆเดี๋ยวนกพาชมกับตัวล้อแม็กนะคะที่เป็นล้ออัลลอยนะคะเป็นตัวลายดอกไม้แบบนี้สีดำปัดคลิปสีเงินนะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะที่เป็นยางปี 2025 นะนี่เลยยางเป็นปี 2025 แล้วนะคะพี่ๆ ตรงนี้เปลี่ยนยางมาให้เรียบร้อยพี่ๆ สังเกตง่ายๆดูดอกยางค่ะนะดอกยางยังอยู่เลยนะคะพี่ๆ ตรงนี้รถของเราเป็นรถหน่วยงานนะเป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะพี่ต้นทางของเราเนี่ยคือแบบมาดีเช็คประวัติได้นะคะพี่นะรถทุกคันประวัติศูนย์หมดค่ะนะคะสนใจซื้อรถประวัติศูนย์ราคาดีไมล์น้อยติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะช่วงล่างเดิมๆนะคะพี่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงใดๆนะคะรถไม่มีรถ ตัดต่อนะไม่มีแบบว่ารถไฟไหม้จมน้ำไม่มีนะคะมาดูในส่วนของตัวกระจกกันนะคะกระจกหูช้างนะเป็นโครเมียมแบบนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะพับปรับไฟฟ้านะคะพี่ตรงนี้นะคะได้ออปชั่นจัดเต็มนะตัวเปิดประตูค่ะเป็นโครเมียมนะคะพี่ๆตรงนี้เป็นโครเมียมมีมาให้แล้วนะคะในรุ่นที่เป็นตัวมิดก็คือตัวรองท็อปรุ่นนี้เลยนะมาพร้อมกับตัวบันไดข้างนะคะที่เป็นสีดำแบบนี้ค่ะนะคะคันนี้รองรับน้ำมันดีเซลนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะพิเศษเลยนะคะพี่ๆตรงนี้เนี่ยเรามีแครี่บอยมาให้ด้วยอย่างที่นกบอกว่าเป็นรถหน่วยงานนะคะเขาใช้หลังคาแครี่บอยนะคะเขาใช้สเปคเช่าแบบนี้นะคะรถก็เลยตกแต่งมาในรูปแบบนี้นะคะใครที่กำลังต้องการรถใช้งานที่ พร้อมตัวแครี่บอยนะคะสามารถเลือกซื้อคันนี้ไปได้เลยค่ะคุณพี่ 589,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละไม่เกิน 11,000 นะสนใจติดต่อมาค่ะ ด้านหลังนะคะกันชนท้ายมีมาให้แล้วนะคะ เป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำแบบนี้ให้ความสปอร์ตและเท่มากๆนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังมีกล้องมองหลังให้แล้วนะคะ กล้องถอยหลังนั่นเองนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะ แล้วตัว Carry Boy นะคะ ก็มีไฟเบรกให้อีกนะคะ พี่ๆ ตรงนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าพี่สนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อมานะ รถเข้ามาแค่คันเดียวค่ะนะคะ เรามีแค่อย่างละ 1 คันเท่านั้นเดี๋ยวนกพาพี่ๆไปดูด้านในตัวรถกันนะคะ ด้านในตัวรถนะคะคันนี้ ด้านในตัวรถนะคะเป็นสีดำคุมโทนดำแบบนี้ค่ะ ให้ความสปอร์ตหรูหราเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกุญแจสตาร์ทนะคะ ตรงนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะคุณพี่นะ มีพวงมาลัยมาให้แบบ multifunction นะ จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงมีบลูทูธด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัว เลขไมล์นะคะ 75,000 กิโลนะคะ ตรงนี้เป็นไมล์แท้ค่ะคุณพี่ไม่มีการตัดต่อกรอไมล์นะ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้นะคะ พี่ๆไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆค่ะนะและออปชันของเขาภายในนะ คอนโซลสีดำมาพร้อมจอกลางนะคะ แบบนี้เลยนะ และตัวแอร์ค่ะนะคะ ที่วางแก้วมาให้พร้อมนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะ ให้พร้อมเลยค่ะคันนี้ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ พี่ๆตรงนี้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะ ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ เพราะว่าเบาะผ้ามันระบายความร้อนได้ดีอยู่แล้ว ถ้าเราจอดกลางแดดนะคะ พี่ๆนี่เลยตัวเบาะยังสวยงามอยู่เลยค่ะ คุณพี่ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะไมล์ 75,000 กิโลเท่านั้น ถ้าสนใจก็ติดต่อมา รถเป็นปี 2020 ได้ตัวรองท็อปกันไปเลยนะคะ คุณพี่นี่เดี๋ยวนกให้ดูในส่วนของผู้นั่งด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของผู้นั่งด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นกันนะคะ พี่ๆตรงนี้เลยนี่พี่ดูสภาพตัวเบาะนะใหม่เอี่ยมเลยตัวเพดานนะยังสวยงามอยู่เลยค่ะ คุณพี่ไม่มีเลอะเทอะเลยนะคะ เพราะว่าไมล์ใช้งานแค่ 75,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาก่อนที่รถจะโดนจองนะคะ จองเพียง 3,000 บาท สามารถล็อกรถและจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติ พี่สามารถนัดวันรับรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวนกเตรียมรถให้พร้อมส่งมอบแน่นอนนะคะ ล้างขัดเคลือบทำสปารวมถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทั้งหมดนะคะพี่นะ ก่อนออกจากบริษัทของเราค่ะ เราดูแลให้หมดเลยทุกอย่างนะคะพี่ๆสนใจคันนี้ติดต่อมานะคะ 589,000 บาทค่ะ กับตัวกระบะรีโวนะ อึดถึกทนนะคะ ใครอยากได้รถที่แบบค่า maintenance ถูกๆ เข้าอู่ไหนก็ได้นะ ไม่เข้าศูนย์ก็เข้าอู่ได้นะคะ ก็ติดต่อมาซื้อได้เลยค่ะ เป็นรถกระบะของโตโยต้านั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะ เป็นตัวมิดเกียร์ออโต้นะ ปี 2020 ไมล์ 75,000 ค่ะ ราคา 79,000 บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณไม่เกิน 11,000 นะประมาณนี้นะคะ สนใจคันนี้รีบติดต่อมาก่อนที่จะโดนจองค่ะเดี๋ยวนกพาพี่ๆไปดูอีกหนึ่งคันที่เอามาเทียบให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ รุ่นนี้เลย คันนี้ก็เป็นรถปี 2020 นะคะพี่ๆ แต่ว่าเป็นตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่เป็น 2.4 ตัว E Plus นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ จากกับตัวกระจังหน้านะ มันเป็นรุ่นเดียวปีเดียวกันแต่ว่าคนละโฉมนะคะพี่ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นปีก่อนเปลี่ยนโฉมนะ ราคาจะถูกกว่านะคะพี่ ราคาจะอยู่ที่ 549,000 เท่านั้นเอง ก็ได้ตัวรองท็อปเช่นกันนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เป็นไฟ ดวงกลมๆนะ พร้อมกับไฟ LED นะคะ ที่เป็นเส้นเม็ดๆแบบนี้นะคะพี่โฉมนี้มาในรุ่นปี 2020 นะ และตัวกระจังหน้าค่ะ รุ่นนี้นกเรียกว่ากระจังหน้าคางหมูนะ ก็คือเป็นคางเหลี่ยมๆแบบนี้นะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดกับตัวเส้นขอบสีโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะคะ โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ มีรังผึ้งด้านล่างนะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะพี่ๆ ตรงนี้เลยนะ คันนี้ก็เป็นโฉมปี 2020 มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจโฉมนี้สามารถซื้อได้ราคาย่อมเยาค่ะพี่ 549,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 9,000 นะคะพี่นะ สนใจรีบติดต่อมาก่อนที่รถจะติดจองหมดนะคะพี่นะเดี๋ยวมาดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะ เดี๋ยวนกดูให้ว่ายางคันนี้เปลี่ยนไปแล้วหรือยังนะคะ เป็นยางปี 2025 นะพี่นะ นี่เลย ยางปี 2025 ค่ะ คันนี้ก็เปลี่ยนยางมาให้แล้ว พี่สังเกตดอกยางนะคะ นี่เลยนกให้ดูดอกยางเลยนะคะ พี่ๆ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนใดๆแล้วค่ะนะ รอผ่อนค่างวดอย่างเดียวได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถสามารถ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถ0 บาทได้เลยค่ะคุณพี่นะ นี่คือช่วงล่างเดิม บอดี้เดิม โครงสร้างเดิมทุกอย่างค่ะ ไม่มีรถเฉี่ยวชนหนัก ไม่มีประวัติ รถไฟไหม้น้ำท่วมนะคะพี่นะ ถ้าสนใจซื้อรีบติดต่อมา เพราะว่ารถของเราเป็นรถหน่วยงานนะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าค่ะพี่สามารถเช็คประวัติได้ทุกคันนะคะ และเข้าศูนย์ทุกรอบการเช็คระยะด้วยนะคะพี่ในส่วนของตัวกระจกหูช้างเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แบบนี้แล้วนะคะพี่ๆแล้วก็ตัวเปิดนะคะ ก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ แบบนี้เลยในรุ่น E Plus นะ เครื่องยนต์ 2.4 เป็นรถที่รองรับน้ำมันดีเซลนะคะพี่นะนี่บันไดข้างมีมาให้พร้อมค่ะนะคะเหมือนคล้ายๆกับตัวอีกโฉมหนึ่งเลยนะคะ แต่ราคาถูกกว่านะคะพี่ และรุ่นนี้ก็ด้านหลังนะคะ ไม่มี Carry Boy นะคันนี้นะคะ ไม่มี Carry Boy แต่ว่ามีตัวกล้องมองหลังเช่นกันนะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นี่เลยกล้องมองหลังนะ ตรงที่เปิดโครเมียมแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีกันชนท้ายนะคะ เป็นตัวโครเมียมตัดกับสีดำแบบนี้เลยค่ะนะคะ ลงตัวมากๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวนกพาพี่ๆไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นที่นกพาพี่ๆชมเมื่อสักครู่แบบไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย เพราะว่ารถของเราแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะพี่นะเลขไมล์ไม่เท่ากันสภาพตัวรถก็ไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้เนี่ยรถเข้าใหม่เดี๋ยวเรารอล้างขัดเคลือบทำสปาอีกทีหนึ่งนะคะก่อนส่งมอบเราทำให้ทุกอย่างเลยค่ะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเราก็ทำให้นะคะตรวจเช็คลมยางนะเช็คช่วงล่างเช็คห้องเครื่องนะคะเช็คระบบเกียร์นะคะเช็คให้หมดค่ะนะคะภายในนะคะเป็นกุญแจสตาร์ทเช่นกันค่ะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะแล้วก็ตัวเลขไมล์คันนี้นะอยู่ประมาณ เดี๋ยวนกดูให้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 92,000 กิโลนะคะพี่นะคันนี้นะคะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะไมล์น้อยๆไม่ข้ามแสนทั้งนั้นเลยนะคะคุณพี่คอนโซลด้านในก็เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้เป็นจอสัมผัสนะไม่มีปุ่มกดนะคะพี่เป็นจอสัมผัสตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบหมุนธรรมดานะคะมีช่องวางแก้ววางขวดนะวาง โทรศัพท์นะคะแล้วก็มีเป็นเกียร์ออโต้พร้อมปุ่ม Eco Mode Power Mode มีให้พร้อมค่ะภายในก็เป็นเบาะผ้านะคะแบบนี้เลยนะคะพี่ก็สามารถเลือกซื้อตามความชอบได้เลยว่าสนใจเป็นโฉมหน้าไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้ายักษ์หรือว่าเป็นหน้าคางหมูคันนี้นะสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ราคาย่อมเยาทั้งคู่เลยนะคะคันนี้ 549,000 นะคะพี่ๆราคานี้ถือว่าถูกมากๆแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะในส่วนของผู้ โดยสารนะคะก็เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะมีที่วางแขนที่วางแก้วนะคะให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อมาก่อนที่จะโดนจองนะช่วงเพดานนะนกให้ดูเลยเพดานก็ดูสะอาดเอี่ยมนะคะพี่นะนี่ขนาดยังไม่ได้ทำล้างขัดเคลือบนะพี่นะ นี่เลยรถของเราบอกแล้วว่าใช้งานน้อยจริงค่ะนะคะสภาพคือแบบพร้อมใช้งานทุกคันนะคะพี่ออกไปไม่ต้องซ่อมใดๆเลยนะคะเราจัดการให้หมดทุกอย่างค่ะคุณพี่นะใครสนใจรถคันนี้ก็รีบติดต่อมานะคะเครื่องยนต์ 2.4 ตัว E Plus เป็นเกียร์ออโต้นะคะ E Plus เกียร์ออโต้โฉมหน้าเป็นคางหมูแบบนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะสนใจคันนี้ 549,000 นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 9,000 นะคะพี่นะ 8,000 กว่าถึง 9,000 ค่ะสนใจโฉมหน้านี้รีบติดต่อมาก่อนที่รถจะหมดนะคะพี่นะเลขไมล์เป็นไมล์แท้ประวัติศูนย์ทุกคันค่ะเข้าศูนย์ทุกรอบการเช็คระยะนะคะถ้าสนใจติดต่อมานะคะพี่ๆวันนี้เอามาให้เทียบกันในรุ่นปี 2020 นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว E Plus นะคะด้านซ้ายหรือว่าจะเป็นตัว Mid นะคะด้านขวาตรงนี้นะคะสนใจคันไหนรีบติดต่อมาค่ะที่เบอร์ 0987942791 นะคะ 0987942791 ค่ะออกได้ทุกจังหวัดนะคะเบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลยค่ะฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพวันนี้ไปก่อนฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย